วันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ พุทธสถานราชธานีอโศก วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธแล้วนะคะ ในงานปลุกเสกนี้ ผู้ที่มาร่วมงานได้ฝึกปฏิบัติตนเรียนรู้ธรรมะ และรับประทานอาหารมื้อเดียวค่ะ ที่ราชธานีอโศก มีโรงครัวกลาง ซึ่งไว้ใช้ในการทำอาหาร และเป็นสถานที่รับประทานอาหารของท่านญาติธรรม ตลอดเวลา เจ็ด วันที่ผ่านมา แม่ครัวจากแต่ละพุทธสถานต่างเวียนกันทำอาหาร ซึ่งในวันนี้เป็นเวรของราชธานีอโศกค่ะ
อาชีพแม่ครัวนี่มันเหมือนกับว่าต้องมีพรสวรรค์ด้วย ต้องมีการกะประมาณเป็นด้วย ต้องมีการที่ทำออกมาแล้วต้องมีสีสันรสชาติ ต้องไม่เค็มไปจืดไปอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นความภูมิใจที่ว่า แม่ครัวนี่จริงๆอ่ะหายากเหมือนกัน คือแต่ว่าผู้ช่วยเราเยอะนะคะ แต่ที่จะให้มาปรุงนี่รู้สึกหลายคนก็กลัวว่าเอ่อกลัวโดนวิพากษ์วิจารณ์กลัวบ่นว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นสิ่งที่มันซึมซับอยู่ในจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นแม่ครัว เพราะเราอยู่ร้านอาหารอุทยานบุญนิยมอยู่แล้ว เราก็มาทำตรงนี้เราก็ช่วยได้มากที่สุดนะคะ ตรงไหนเป็นยังไงเราก็อันไหนไม่ดีไม่สวย น้ำน้อยน้ำมากเค็มจืดเราก็เอามาปรับปรุงใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะ
การทำอาหารในแต่ละวันที่โรงครัวกลาง จะมีผู้ที่รับผิดชอบ โดยจะมีการประชุมแบ่งงาน และกำหนดว่าจะทำอาหารอะไรกันไว้ก่อนค่ะ นอกจากจะมีผู้ที่รับผิดชอบแล้ว ท่านญาติธรรมที่สนใจ ก็ได้ไปช่วยเหลือในการทำงานค่ะ
ยินดีภูมิใจดีใจเพราะว่าเราทำเป็นโดยเราไม่ต้องไปเรียนเสียเวลาเหมือนคนอื่น มันเป็นงานที่เราไม่ต้องไปเรียน เราไม่เสียเวลาไปเรียนด้านมหาวิทยาลัยอื่นๆมันได้กินเลย เราไม่เสียเวลาไปเสียค่าโง่
นะคะแต่อาป่าเนี่ยดูแลเกี่ยวกับรายละเอียดเอ่อเข้าของอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนที่จะสั่งซื้อของอะไรเงี้ยแต่อาป่าเป็นคนสั่งสั่งซื้อ แล้วก็คอยเก็บหางคอยเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับข้าวของจะเสียหาย ได้ดัดแปลงแปรรูปยังไงที่จะไม่ให้ของได้เสียหายมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยจะคอยดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ
สาธารณโภคีก็หมายถึงว่า สาธารณะเนี่ยก็คือของส่วนกลาง นะของส่วนรวม นะของที่เราจะใช้ประโยชน์ร่วมกัน โภคีเนี่ยก็คือเรื่องของของกินของใช้ นะที่มีความจำเป็น ในชีวิตของเรา นะเพราะนั้นสาธารณโภคีหมายถึงว่า สิ่งที่ เป็นของที่จำเป็นต่อชีวิตที่เราจะต้อง นำมาใช้ร่วมกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ เราก็จะมาร่วมกันนะตั้งแต่ร่วมกันคิดร่วมกันผลิตร่วมกันใช้
มันหมายถึงอะไรของ ของที่ใช้ถ้าสรุปความแล้วก็หมายถึงว่า เรามากินมาใช้ร่วมกัน นะ การว่าถ้าเราจะมากินมาใช้ร่วมกันเนี่ย มันจะได้มายังไง ก็ได้มาจากที่คนอยู่ร่วมกันใช่ไหมต่างคนต่างทำงาน เมื่อมีผลผลิตมีรายได้แล้ว ก็เอามารวมกัน ไว้นะ เป็นส่วนกลาง
โรงครัวของชาวอโศกใช้ระบบสาธารณโภคีในการบริหารงาน ทุกๆคนจึงมีส่วนร่วม ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ